โอเคครับ วันนี้ครับเราอยู่ที่วัชรพลออโต้เหมือนเดิมนะครับ และวันนี้ภูมิใจนำเสนอมากๆเลย นั่นก็คือ BMW Series 5 โฉม F10 นะครับ วันนี้มาใส่โช้คตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ใช้กัน นั่นคือ Silver Euro Prime นะครับ นี่ตัวนี้โช้ครออยู่ตรงนี้แล้ว แกะรอไว้เฉยๆก่อน แกะรอไว้เฉยๆก่อน ตอนนี้รถพร้อมเปลี่ยนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนโช้คตัวนี้ใส่เข้าไปในรถ แล้วเดี๋ยวดูกันว่า feeling การขับขี่ดีกว่าเดิมยังไงไปดูครับ ตอนนี้เราติดตั้ง Silver Euro Prime แน่ไม่ใช่ Neo Max นะ เป็น Euro Prime สำหรับยุโรปครับ ใส่เจ้าใน BMW F10 Series 5 โช้คเก่าเป็นโช้คเดิมติดรถวิ่งมาแสนกว่าโลแล้ว ลูกค้ามองว่าโช้คเก่าหมดอายุแล้ว แล้วโช้คใหม่ที่เช็คมาราคาสูงสูง เราก็เลยแนะนำเป็น Euro Prime ตัวนี้ไหมแนะนำด้วยมันประกัน 2 ปีแล้วที่สำคัญราคาถูกกว่าโช้คเดิมติดรถ 4 ต้นอีกนะครับ อันนี้คือได้ 2 ต่อคือได้ทั้งซ่อมโช้คใหม่เปลี่ยนโช้คใหม่ที่มันหมดสภาพ แล้วก็อีกต่อหนึ่งก็คือได้อัปเกรดโช้คจากโช้คเดิมติดรถเป็นโช้คใหม่ที่ประสิทธิภาพดีกว่าเดิม ในชุดนี่คือพร้อมเบ้าโช้คหน้าเลยโช้คหลังมาให้ครบเซ็ตโช้คเก่าถอดยกใส่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองกันว่าเป็นยังไงบ้างไปเดี๋ยวไปลองกัน อย่างแรกที่รู้สึกนะครับรอยต่อถนน character ของ BM เป็นรถที่ทำมาดีอยู่แล้ว Euro Prime เก็บรอยต่อถนนได้เนียนกว่าเดิมอีก แล้วก็ที่สำคัญอาการของรถนิ่งแน่นหนึบคือ BM แม่งทำมาตรฐานมาสูงแล้วอะการที่จะทำโช้คให้ดีเทียบเท่าหรือดีกว่านั้นเป็นเรื่องที่ท้าทาย แต่ตัวเนี้ยทำออกมาได้เฮ้ยดีเลย ราคาค่าตัว 4 ต้น 24,900 บาท ตีกลมๆ 25,000 ตกประมาณต้นละ 6,250 บาท ต่อต้นต่อข้าง ได้สปริงใหม่ด้วยนะ คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงละ ตอนนี้ครับเราจะลองเข้าโค้งความเร็วสูงนะ เดี๋ยวให้ดูนอกรถด้วย เรามีกล้องนอกรถจับให้ดูนะปื๊ดเข้าแรงนะเนี่ย แรงทิ้ง แล้วรถมีน้ำหนักเยอะด้วยนี่ดูสังเกตหน้ารถถ่ายพี่หน่อย สังเกตหน่อยว่าแซงทุกคัน แซงทุกคัน ดูกล้องหลังด้วยก็ได้ว่าแซงทุกคัน นี่เข้าแรงมากเลยเนี่ย แซงทุกคัน โอ้นุ่มว่ะ นุ่มแล้วหนึบว่ะ โอเคเลยใครที่แบบสนใจจะเปลี่ยนโช้คนะครับ โช้คเดิมๆ จะไปใส่โช้คติดรถ จะไปใส่Bilstein อะไรเงี้ย ลองดู Silver Euro Max Prime เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ต่อไปเดี๋ยวไปลองลูกระนาดกัน ว่าลูกระนาดทำได้ดีแค่ไหน ความเร็วสูงดีแน่นอนเลย เมื่อกี้ลองเข้าโค้งเร็วๆมาเลย รถอาการดีมากแล้วไม่แข็งเลย คือลูกระนาดซับดีนะ เพราะว่าเมื่อกี้ขึ้นเร็วไม่ได้หยอดนะ ลองดูว่าเราขึ้นแบบไม่ได้หยอด ลงปุ๊บยุบหยุดขึ้นเลยทันที คราวนี้แบบหยอดบ้างเดี๋ยวดูกล้องหน้ากับกล้องนี้นะ ดูหยอดนะปุ๊บหยอดเบรก ว่า ตอนนี้รถได้ทำการติดตั้งโช้ค Silver Euro Prime เรียบร้อยแล้วนะครับ ทรงหน้าโหลดลงประมาณ 4 เซนหลังโหลดลงตามหน้าให้สวยงามครับ ทรงรถสวยประมาณนี้ยังไงฝากไว้ด้วยครับสำหรับ BMW F10 คันนี้ที่วัชรพลออโต้ครับ
เช็คครบ จบทุกปัญหาที่วัชรพลออโต้ครับ